เก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยดีนะ เอานี่อย่าเอามือไปจับอย่างนั้นนี่ต้นจากราชวงศ์หมิง100 ปีเลยนะนี่ใช้ฟอยล์ปัดอ่ะ เตรียมกระเช้าเสร็จหรือยัง ไปเอามาดูซิตรวจสอบความเรียบร้อยหน่อยสวัสดีค่ะฉัน อึนยองแม่ของอันยอนฉันเป็นภรรยาของท่านประธานบริษัทอินเตอร์ซบนะคะวันนี้เป็นวันเกิดฉันฉันก็เลยนัดเพื่อนๆเหล่าทูตทานอาหารที่บ้านในช่วงบ่ายฉันต้องไปตรวจสอบความเรียบร้อยของอาหารก่อนนะคะ หลายคนสงสัยว่าทำไมฉันถึงหน้าเด็กเสมอ ฉันดื่มน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติทุกเช้าค่ะ ตั้งแต่ย้ายมาแมนชั่นใหม่เนี่ยมดแดงไฟก็กัดฉันทุกวันเลยคอฉันเป็นปานหมดเลย
อ๋อค่ะค่ะค่ะเห็นแล้วค่ะ เห็นกอตะไคร้แล้วค่ะ
อ๋อมาทางลัดกันเหรอคะอ๋อถ้าท่านมาถึงแล้วถ้าเห็นกอตะไคร้เลี้ยวขวาเลยค่ะเจอกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณรู้จักบ้านคุณอึนยองยองไหมอ่ะ
โทรเมื่อกี้บอกว่าเห็นกอตะไคร้แล้วก็ถึงค่ะ
ผมหลงทางมา2 เดือนแล้วครับ
เด็กๆนะเดี๋ยวท่านทูตจะมาถึงแล้วนะเตรียมอาหารโลด
เดินมาหลายวันแล้วเกิดก็ขาดหมดแล้วค่ะ ไฮ
Hi ยูพี่
ฮอดแล้ว
โอเคเดี๋ยวเขาจะคอมน้ำกันคนเดี๋ยวจะพอยองเบิร์เฮียนซานบานซองแล้วก็เป่าแขก Happy Birthday เนาะ
โดย
Breakfast นะคะพากันกินก่อนเนาะ อาหารยุโรปค่ะ Orange Beach <laughs> Orange Beach
บิดเอาเล่นบีบเป็นหรือยังเนี่ย
โอ้ยเป็นแล้ว It is <laughs> พวกค็อกเทลไส้กรอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนมาเลย
บีบเป็น
สมหลาย
ไม่อาหารไม่ถูกปากเลยค่ะ ขวัญอันยอนตื่นยังเนี่ยอาหารจานแรกไม่ค่อยโอเคนะไปตามคุณอันยอนมาสิตื่นยังอันนี้ค่ะลองทานดูนะคะ แม่ปลุกอะไรแต่เช้าอ่ะอ๋อเกิด อ้าวอันยอนจ้ามานี่นะลูก อันนี้ท่านทูตที่เป็นเพื่อนแม่ท่านทูตบอเร็กซ์นะจ๊ะแล้วก็นี่ท่านทูตโปรโตเรสแล้วก็ท่านแอนโตนิโอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ลูกสาวเพิ่งจบ แผงปลา Management มาจาก Yale University
ว้าว
เพิ่งกลับมานะคะมาเยี่ยมแม่
สวยและเก่งเหมือนแม่เลยเนาะ
หนูอันยอนเดี๋ยวไปทำอาหารอร่อยๆมาให้ท่านทูตทั้งสามเพื่อนแม่ได้ทานเนาะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวอันยอนรีบไปทำให้นะคะ การจะทำอาหารให้อร่อยนั้นอันยอนก็จะต้องพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกพลังงานเชื้อเพลิงนะคะอันยอนเลือกใช้ไม้ลำปอมากกว่าไม้ลำหางเพราะว่าไม้ลำปอจะติดไฟง่ายกว่าแล้วก็มีวัตถุดิบเหล่านี้เดี๋ยวเราไปทำอาหารให้กับท่านทูตแขกกับคุณแม่กินกันดีกว่าค่ะ ดูเหมือนว่าแขกของคุณแม่จะเบื่อรสชาติอาหารที่แม่บ้านทำนะคะน่าจะเป็นเมนูเดิมๆวันนี้อันยอนก็เลยอยากจะโชว์ฝีมือให้แขกของคุณแม่ได้ทานอาหารอร่อยๆค่ะวันนี้เรามี3เมนูนั่นก็คือลาบทอดต้มแซ่บยำวุ้นเส้นอันยอนมีตัวช่วยที่ดี เพราะอันยอนมีตัวช่วยอย่างคนอร์อร่อยชัวร์สูตรใหม่อร่อยกว่าเดิม อร่อยได้ไม่ซ้ำทำได้หลากหลายเมนู ทั้งผัดทอด ยำ ย่าง แกง ตุ๋น ต้ม ปรุงได้หลากหลายกว่า 12 วิธี เอาล่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเมนูลาบทอด เนื้อหมูค่ะ ใส่ลงไป แล้วจากนั้นเราจะใส่คนอร์อร่อยชัวร์ ซองฉีกง่ายมากเลย ใส่ลงไปค่ะ และจากนั้นก็ปรุงรสกันด้วยฟิโซน้ำตาลทรายข้าวเขือพริกป่นหอมแดงโอยอาหารอีสานขาดบ่ได้ก็คือบักนาวค่ะ ก็ใส่ผักของเราลงไปค่ะ และจากนั้นเราก็ทำการคั่นส้มน่าทานมากเลยค่ะ และจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่ลงไปนะคะแบบนี้เป็นก้อนโคโลเคเลแบบนี้แหละค่ะ เมนูนี้คุณแม่และเพื่อนๆจะต้องชอบมากๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และเมนูต่อไปค่ะ คือต้มแซ่บใส่เครื่องเทศลงไปค่ะ เครื่องเทศนะคะไม่ใช่ตาลปัตร ปิดฝาไว้ค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไป หลังจากที่หม้อเริ่มเดือดแล้ว เราก็จะปรุงค่ะ น้ำปลา น้ำเกลือ แล้วก็พริกป่นและที่ขาดไม่ได้ คนอร์อร่อยชัวร์ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะคุณแม่ ไปต่อเมนูต่อไปกันเลยค่ะ และเมนูที่ 3 นะคะก็คือเมนูยำวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ เริ่มต้นจากการใส่น้ำปลามะนาว น้ำตาลค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือคนอร์อร่อยชัวร์สูตรใหม่ รสมาก ใส่ tomato onion พริกกระเทียม คุณแม่รอก่อนนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ทำไมอร่อยอย่างเงี้ย
อร่อยมาก ทำไมอร่อยจัง
เพราะอันยอนใช้นี่เลยค่ะคนอร์อร่อยชัวร์สูตรใหม่อร่อยกว่าเดิม ปรุงอาหารได้หลากหลายกว่า 12 วิธีนะคะคนอร์อร่อยชัวร์นัวทุกจานเลยค่ะ
อร่อยจริง
เชิญทานตามสบายนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะท่านทูต นี่ค่ะ ตำนินทำเมนู
หนูอันยอน หนูอันยอน หนูอันยอนจ้า
อ๋อค่ะท่านทูต
ขอบคุณนะที่ทำอาหารอร่อยๆให้พวกเราทาน
อ๋อยินดีค่ะด้วยความยินดี
วันนี้มีสิ่งเล็กๆน้อยๆจากประเทศของเรามามอบให้
ขอบคุณค่ะ
สายสะพายและถ้วยรางวัลจ้า
ขอบคุณค่ะ Oh my god Thank you Thank you ขอบคุณนะคะ
อย่าไปใกล้ตำรวจหลายนั่นล่ะ
ไม่ยังค่ะ
คอมันดัง
โอ้ ดิฉันรู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้แล้วก็เป็นเกียรติแก่วงตระกูลมากๆฉันทำเต็มที่ที่สุดแล้วขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนออร่อยชัวร์ อ๋อสัมภาษณ์เหรอคะค่ะค่ะได้ค่ะ